สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเราค่ะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพลังงานความรักชาวธาตุน้ำจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ จะรวมอยู่ใน ธาตุน้ำหมดเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ ขอเช็คพลังงานของธาตุน้ำนะคะ พลังงานตัวตนของคุณ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับคุณค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณอยากจะจัดการตัวเองเนาะ จัดการตัวเอง ปกป้องตัวเองออกจากสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ แล้วในช่วงนี้ตัวของชาวธาตุน้ำเองก็โดดเด่นมีเสน่ห์ มากๆนะคะ เป็นคนที่ใครๆก็อยากที่จะเข้าใกล้คุณปรารถนาคุณนะคะ พลังงานของคุณในช่วงนี้ คุณคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นนะคะ คุณไม่ได้ ใช้แต่ความรู้สึกอย่างเดียวแล้วนะคะ ในเรื่องของความรัก นกรู้สึกว่าในทุกๆเรื่องเลยอ่ะ คุณจะ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองและผู้อื่น คุณจะ มีการตัดสินใจเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็พลังงานของการปกป้องตัวเองเนี่ย ชาวธาตุน้ำเนี่ยบางคนอาจจะเลือกที่จะจบบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะ ให้ความยุติธรรมกับตัวเองนะคะ ปกป้องหัวใจตัวเองก็ได้ เรามาดูกันนะคะ เป็นยังไงอีก บางคนอาจจะมองว่าชาวธาตุน้ำในช่วงนี้ดูมีชั้นเชิงนะคะ แต่นกมองว่า เป็นช่วงเวลาที่คุณกลับมารักตัวเองมากกว่านะ กลับมาปกป้องหัวใจตัวเอง คุณอยากที่จะดูแลตัวเองมากขึ้น ให้ตัวเองได้อยู่ในพื้นที่ที่รู้สึกดีกับตัวเองอะค่ะนะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมคนดีๆนะคะ ที่คุณอยากจะให้ตัวเองได้อยู่ในที่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย พลังงานของ ธาตุน้ำนะคะ ในช่วงนี้ การที่คุณทำแบบนี้ก็ส่งผลดีกับคุณมากๆเช่นกันนะคะ ทำให้คุณ มีความสดใสเบิกบานนะคะ มีความสงบสุข มีความสบายใจเกิดขึ้น ในหัวใจคุณนะคะ คุณมีความสุข คุณ คุณรู้สึกดีกับ การที่คุณตัดสินใจทำแบบนี้นะคะกลับมารักตัวเองกลับมาโอบกอดตัวเองนะคะเนาะพลังงานความรักในช่วงนี้คุณ เป็นที่ปรารถนาเป็นที่รักเป็นที่หวงแหนนะคะ แล้วก็ถ้าคนที่มีคนคบคุณคุยอยู่แล้วเนี่ยนกมองว่าคุณกำลังจะได้รับ ความชัดเจน คือ ด้วยความที่คุณอาจจะชัดเจนในตัวเองอะค่ะคนรักของคุณก็เขาก็เห็นคุณค่าในตัวคุณเหมือนกันนะคะและเขาไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไปนะคะนกมองว่าเขาหวงแหนคุณมากในช่วงนี้คุณเป็นที่รักนะคะแล้วก็ คนรักของคุณก็ อยากจะให้คุณมีความสุขนะคะเขาอาจจะทำอะไรดีๆนะคะ ให้กับคุณมากขึ้นนะคะให้เวลากับคุณมากขึ้นใส่ใจคุณมากขึ้นหวงแหนคุณมากขึ้นในช่วงนี้ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยเป็นยังไงคนโสดก็โดดเด่นมากๆนะคะคนโสดชาวธาตุน้ำ จะมีคน สนใจคุณนะคะแอบสืบแอบส่องชีวิตคุณนะคะคนที่เคยรู้จักคนเดิมๆคนเก่าๆในชีวิตก็ กลับมาสนใจคุณได้นะคะในช่วงนี้เนาะ คนโสดนี่แบบ โดดเด่นมากนะคะมีเสน่ห์มากๆนะ มีพลังงานของคนเก่าๆขึ้นมาด้วยบางคนเนี่ยนะคะถ้าคุณเป็นคนโสดที่มีคนเก่าก็อาจจะมีคนเก่าที่ยังตามติดชีวิตคุณยังสนใจชีวิตของคุณอยู่ยังอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงนะคะเขาอาจจะมองว่าช่วงนี้ทำไมคุณดูดีจังเลยดูสดใสดูน่ารักนะคะแล้วก็ โดดเด่นเนาะอยากจะเข้าหานะคะ ความรู้สึกของชาวธาตุน้ำในช่วงนี้มองว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณ เติบโตมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นนะคะในความรู้สึกคุณไม่ได้ไปกังวลในเรื่องของ ความสัมพันธ์ มากจนเกินไปนะคะอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยถ้าคุณมีคนคบคุณคนคุยอยู่แล้วเนี่ย คือเขาอะให้ความมั่นใจกับคุณแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณกำลังจะเติบโตนะคะจากที่ไม่มีสถานะไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ชัดเจนกับคุณมากขึ้นส่วนคนโสดมองว่าจะมีคน เข้ามาสนใจคุณ นะเป็นคนเก่าก็ได้หรือเป็นคนใหม่ๆที่เขาอยากจะ เข้ามาสานความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นคนเก่าเป็นเพื่อนเก่าเป็นคนที่เคยรู้จักคนคุยเก่าก็ได้นะคะที่ได้กลับมา คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มีคนเก่านะแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดเลยเนี่ย คุณมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่คนที่เขา เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเคมีตรงกันนะคะเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวธาตุน้ำนะคะมองว่าในช่วงนี้ คนโสดมีโอกาสได้เจอเนื้อคู่นะคะคนที่มีคนคบคนคุยอยู่แล้วเนี่ย ก็มาถึงจุดที่แบบ ถึงปลายทางนะคะที่คุณจะ ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแล้วนะคะบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยก็ สิ้นสุดความไม่ชัดเจนนะคะ ก็จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันในช่วงเวลานี้พลังงานไพ่3ใบเนี่ยดีมากนะคะเป็นพลังงานของความสุข แรงดึงดูดที่มีให้กันและกันแล้วก็ความอบอุ่นใจนะคะ ก็เลยมองว่าเนี่ยช่วงนี้นะคะชาวธาตุน้ำเป็นช่วงเวลาที่ คุณกำลังจะได้รับ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับความรักของคุณอย่างแน่นอนเนาะเหมือนผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะบางคนก็อาจจะรอความสัมพันธ์นี้มานานรอความชัดเจนมานานนะคะก็ถึงเวลาละนะที่คุณจะได้ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะเก็บเกี่ยวความสุขความรักนะคะสิ่งที่คุณเคยลงทุนลงแรงไปก่อนหน้านี้ด้วยนะ คนโสดเนี่ยคุณ ถ้าคุณแบบ ไม่ได้คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วเนี่ย จะมีคนเข้ามานะคะทำให้คุณเนี่ย ไม่อยากที่จะอยู่คนเดียวละนะคะไม่อยากที่จะปิดกั้นตัวเองไม่อยากที่จะ เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะบางคนเนี่ยคืออาจจะพักในเรื่องความรักความสัมพันธ์มานานนะคะคนโสดคุณก็มีโอกาสที่จะ มีใครเข้ามาสนใจคุณในช่วงนี้เร็วๆนี้นะคะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารได้โลกออนไลน์ได้ด้วยเช่นกันนะคะเนาะพลังงานความรักของคุณขอดูความรู้สึกของ คนที่ ชาวธาตุน้ำนึกถึงนะขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ เขาอยากดูแลคุณนะคะ คุณเป็นคนสำคัญ เขาพร้อมสำหรับคุณแล้วเขาพร้อมที่จะดูแลคุณปกป้องคุณค่ะหรือคนโสดคุณกำลังจะมีคน ที่เพียบพร้อมเข้ามาดูแลคุณนะคะ คุณกับเขาเนี่ยต้องมีใครสักคนหนึ่งที่แบบ เป็นผู้ใหญ่กว่าหรือว่าเด็กกว่านะคะเป็นรักต่างวัยได้นะคะที่นกเห็น จะมีการเริ่มต้นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนที่ผิดหวังเสียใจมานะคะในอดีตเนี่ยนกมองว่า จะได้เจอความรักดีๆที่เขาพร้อมที่จะดูแลคุณนะคะคนคนนี้ก็เป็นคนที่ดู ภูมิฐานดูดีนะคะแล้วก็พร้อมกับความสัมพันธ์ของคุณอย่างแน่นอนคนที่เคยเป็นคนเก่ากันถามว่า กลับมาแล้วดีไหมนกมองว่าคนที่มีคนเก่าที่จะกลับมาเนี่ย อดีตนะคะทำให้ คุณทั้งคู่ได้เรียนรู้นะคะแล้วก็เติบโตไปด้วยกันเพราะฉะนั้นการกลับมาก็เป็นการกลับมาที่ดีกว่าเดิมนะคะมีความพร้อมมากขึ้น โอ้ในช่วงนี้บอกเลยว่าพลังงานความรักของชาวธาตุน้ำเองก็ โดดเด่นมากนะคะคุณดูดีคุณดูสง่างามนะคะดูสวยดูหล่อดู มีออร่านะคะเฉิดฉายมากๆนะคะคนโสดเนี่ยยังไงก็มีคนอยากที่จะเข้ามาจีบคุณมาสานความสัมพันธ์อยากจะจริงจังกับคุณแน่นอนนะคะอย่างที่บอกว่าบางท่านบางคนก็คนเก่ากลับมาด้วย ยิ่งพลังงานที่คุณกลับมารักตัวเองนะคะดูแลตัวเองอย่างดีนะคะภาคภูมิใจในตัวเองก็ยิ่งเป็นพลังงานของการดึงดูดนะคะสิ่งดีๆคนรักดีๆคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณ เข้ามาในชีวิตของคุณด้วยเช่นกันนะคะ ขอดู action ของเขานะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านสังคมนะคะผ่านโลกออนไลน์การเดินทาง ก็ได้ action ของเขาเนี่ย คนคนนี้นะคะเขา พร้อมสำหรับการเปิดใจในความสัมพันธ์นี้แล้วถ้าคุณเป็นคนโสดนะ เขาพร้อมที่จะเดินหน้าต่อเขาจริงจังมากๆนะแล้วก็เป็นอะไรที่เขาไม่ได้ รีรอกับการที่จะทำหรือ action อะไรในความสัมพันธ์นี้คุณจะเห็น ถึง ความตั้งใจของเขานะคะเขาอาจจะโสดมานานคนคนนี้ เขาจะพาคุณเข้าสังคมพบปะเพื่อนนะคะทำความรู้จักคนสนิทของเขาเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นคนที่ อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ยนกมองว่า เขาอาจจะเคยมีกำแพงในเรื่องของความรักเขาอาจจะมีความไม่พร้อมใดๆก็ตามนะคะก่อนหน้านี้ตอนนี้เขาพร้อมมากนะคะ พร้อมมากเขารู้สึกมีความสุขมากๆที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะและตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะดูแลปกป้องความสัมพันธ์นี้นะคะความรักของคุณกำลังจะพุ่งทะยานนะคะกำลังจะเติบโตขึ้นณเวลานี้นะคะ เขาจะทำให้คุณเห็นเขาจะพิสูจน์ตัวเองนะคะ มาดูไพ่สรุปนะคะของชาวธาตุน้ำในช่วงนี้ความรัก คนที่มีกำแพงนะคะ คนที่ เคยไม่ชัดเจนกันก่อนหน้านี้นะคะ ก็รู้ตัวรู้ใจตัวเองแล้วแหละนะ ว่าคนคนนี้คือคนที่สำคัญแล้วก็พิเศษที่สุด ในใจนะคะ ก็จะมีการ action มากขึ้นนะคะ แล้วก็ เปิดใจให้กันมากขึ้น มีความพร้อมในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น ส่วนคนโสดนะคะ จะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกอยากจะเปิดใจ รู้สึกดีกับเขาคนนี้นะคะ เป็นคนที่พร้อมมากๆที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณค่ะ ให้สรุปสำหรับคลิปนี้นกมองว่า เป็นช่วงเวลาที่คุณปลดปล่อยอะไรที่ไม่ใช่ออกจากชีวิตนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ คุณอยากจะให้ คุณจะได้รับความชัดเจน คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ เนาะ บางคนเนี่ยโสดไม่กล้าเปิดใจ คุณก็จะ เปิดใจมากขึ้นนะคะ ได้เจอกับความรักที่ดีแล้วก็สวยงามนะ สำหรับคนที่แบบอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เนี่ย คุณจะไม่ผูกตัวเองอยู่ตรงนั้นอีกแล้วนะคะ คุณจะไม่ยึดติดอยู่ตรงนั้นละ คุณจะปลดปล่อยตัวเองนะคะ ให้คุณได้เจอกับโอกาสใหม่ๆ โอกาสที่ดี คนที่พร้อมสำหรับความรักของคุณ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะสำหรับ ชาวธาตุน้ำของเรานะคะ ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเรานะคะ คอมเมนต์ดีๆที่อยู่เคียงข้างกันเสมอมา แล้วก็ Super Thanks นะคะ ทุกๆการสนับสนุนเลยค่ะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ แล้วก็ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงด้วยกันค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ